สวัสดีครับพี่น้อง ตอนเช้าครับ ห่างหายไปหลายวัน <laughs> วันนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติครับ ต่อไปนี่ก็ตีผึ้งทุกวันแหละครับ แทบทุกวัน มาด้วยความปกติแล้วครับ วันนี้ก็มาดูดอกข้าวโพด ตอมเยอะเลยครับ ไปแล้ว โอ้ เข้าคืน มีบินออก แล้วก็วนเข้าดอกข้าวโพดคืน นี่ไปแล้ว ไปหาข้าวโพด ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ ก็ยังอยู่ในใจ FC อยู่เสมอ <laughs> ดอกข้าวโพดครับ ตัวตอมดอกข้าวโพดเต็มเลย ไปดูดอกข้าวโพดกันครับ ดอกข้าวโพด ดอกข้าวโพด เอาเกสรครับ ตรงนี้สองตัวเลย ยังไม่โฟกัส ไม่โฟกัสเลย นี่แวบหาย แวบหายเนาะ ครับ มาใกล้ มาใกล้ตัวผึ้งก็จะหายครับ จะรู้จะได้จักรังหรือเปล่าครับ บางครั้งเราก็ไปตามผึ้งที่เขาตีแล้ว เพราะว่าเราห่างหายไปหลายวัน เราก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้น ที่เราตามอยู่นี่หรือเปล่า ที่เขาตีหรือเปล่า หายไปหลายวัน แล้วก็ซุ่มหา เป็น ก็มีเยอะอยู่ พยายามเดินดูทั้งขอบเอาครับ ตรงไหนบินออก มองให้สุดสายตา ไม่ว่าจะบินโด่งหรือบินเลียด ก็ต้องมองให้สุดสายตาครับ พยายามมองให้สุดสายตา เอาแค่คร่าวๆ ว่าบินไปรังทางไหน ถ้าฟลุกก็จะเห็นรังที่เขายังไม่ตี <laughs> ต้องใช้โชคครับ ใช้โชคใช้ดวงการหาผึ้ง ได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นเรื่องปกติครับ นี่ตัวผึ้ง พยายามเดินทำขอบเอา ใจเย็นๆครับ หาผึ้งไม่ต้องรีบ ถ้ารีบแล้วเราจะไม่ค่อยจะเจอรัง ไม่ค่อยจะได้ผึ้งเท่าไหร่ นี่ก็ต้องมุมครับ มุมป่ากระโพด มีตัวหนึ่งบินมาทางนี้ครับ มาข้างหลังนี่ มาเข้านี่ ครับ รอลุ้นครับพี่น้อง ดอกข้าวโพด ตัวเยอะ ส่วนมากจะอยู่ในกลางเลยครับ ตัวผึ้ง โอเค รอลุ้นครับ จะเจอรังที่ตีได้ไหม หรือว่าเราจะเห็นรังไหม ไปครับ รอลุ้นครับ บินผ่านป่าปาล์มครับพี่น้อง ต้องค้นให้ทั่วครับ ป่าปาล์มก็ต้องดู เพราะว่าเคยเกาะ ก้านปาล์มก็เคยเกาะครับ หายไปหลายวันต้องค้นให้ทั่วครับ ถ้าหากว่าเราเลยไปไม่ดูป่าปาล์มนี่ก็ เดี๋ยวจะพลาด ต้องดูในป่าปาล์มก่อนครับ เพราะว่ามีตัวบินมาทางป่าปาล์ม อาจจะเลยป่าปาล์มหรือเปล่า เพราะว่าก้านปาล์มก็เคยเกาะ ก้านปาล์มเรานี่ น่าเกาะเลยครับ แล้วก็เคยเกาะนานี่ เลยไปเป็นป่ายูคาน้อยก็เคยเกาะ แต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้สักรังเลยครับ ในป่ายูคาน้อย รกๆนั่นแหละครับ ดอกหญ้าก็เยอะ มีแต่พรวด ผึ้งโพรง หายไปหลายวันเราต้องดูจุดที่น่าสงสัยเลยครับ โอ้ นี่ผึ้งไหม้ เห็นแล้ว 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 โอ้ บินมาเป็นผึ้งไหม้อะ โอ้ ผึ้งไม่มีรังเดียวรังนี่เหรอ ฮะ ไม่ใช่รังนี้รังเดียวนะ แต่ก็ตัวออกอยู่ ผึ้งไม่ได้มีรังเดียวหรอกครับ ตัวตอมดอกข้าวโพดน่ะเยอะเลย นี่เป็นผึ้งใหม่ครับ ก็ยาวๆ ไปครับ บินมาหลายตัวเลย อาจจะเลยป่าปั๊มก็เป็นได้ครับ ไปครับ โอเค ป่ายูคาป่าที่สองครับ นี่ครับรัง นี่ครับ เมื่อ10 กว่าวันที่แล้วผมมาแล้วครับรังนี้ไม่แก่แน่นอนครับ เมื่อ10 กว่าวันที่แล้วผมมาเห็นรอยเขาตีกิ่งนี่ครับ กิ่งโค้งๆนี่แหละครับ รอยเขาปาดขี้ผึ้งยังเหลือติดโคนอยู่เลยครับ อาจจะเป็นรังเดียวกันครับ ย้ายขึ้นไปข้างบนนี่ครับ รังนี่หัวหน้าอุ้มฝั่งเดียวครับอุ้มสายมือครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายใต้รังให้ดูครับ ขวามือไม่ค่อยอุ้มครับ นะครับ อุ้มสายมือครับ รังไม่แก่ครับ อาจจะเต็มพอดีหรือว่า ยังไม่เต็มเนี่ยก็ไม่แน่ใจครับ แต่หัวหน้าอุ้มเลยครับ ไปครับทำครบ จุดครบด้านล่างเลยครับทำครบสักครู่ครับ จุดครบด้านล่างแล้วก็ปีนขึ้นไป อีกสักครู่ครับ โอเค จุดครบแล้วลุย โอเค ด้านบนเลยครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขึ้นไปหน่อย ว้าวสวยเลย ว้าว อีกด้านหนึ่งครับ โหหัวน้ำ อย่างใหญ่ฟังนี่ นี่ครับสายมือที่บอกครับข้างล่าง อย่างใหญ่ครับ อย่างใหญ่ครับหัวน้ำ เกสรดอกข้าวโพดครับข้างล่าง รังสวยๆครับ ตั้งกล้องครับพี่น้องอีกสักครู่ ว้าวสวย โอเค แต่มุมกล้องสวยๆ น่าจะเยอะสักหน่อย มันใหญ่ ใหญ่เพิ่มมา น้ำมีดหน่อย เตรียม กล้อง ถุงใหม่ครับพี่น้อง เกสร ดอกข้าวโพดโอ้โหเกสร โอ้โหมาถึงนี่เลย เกสร เกสรครับดอกข้าวโพด หลากหลายเลยครับ ดอกยาดอกข้าวโพด ให้เหลือหน่อยที่สุดกับเกสร โอ้มองไม่เห็น โอเค ไปหนึ่งด้าน อีกหนึ่งด้าน โอเค สวยเลยหัวน้ำ ฟึบ หัวน้ำสวยดีครับ เหมือนจะขมเลยครับ ดอกมันสี ดอกพืชไร่ครับ ว้าว ใส่ย่าม อ่อน เกสร เกสร ขายได้ครับเกสร คุณประโยชน์ไม่ต่างอะไรจาก น้ำผึ้งครับเกสรเนี่ย อาหารเสริมครับชั้นดีเลย รังอ่อน ขาว ชึบ สวยๆครับ ไหวครับลงครับใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าเดินทางต่อ โอเค ใส่ใบไม้ครับเพื่อความนุ่มของรังแล้วก็ไม่ให้รังนั้นฉ่ำเบาๆครับ ถ้าฉ่ำเราจะเสียง่ายครับไม่ว่ารังหรือว่าหัวน้ำ ก่อนนี้ครับสวยๆครับ รังกับเกสร ไปเลย สวยเลย ไปครับ เดินทางครับ เห็นอีกรังหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่เห็นรังครับ เห็นตัวบินเข้าบินออกอยู่ ปลายนิ้วนี่ครับ มีตัวบินเข้าบินออกอยู่ ก่อนที่จะบินเข้าบินออก ผมเห็นตัวตอมตัวผมครับ ได้กินรังแรก เดี๋ยวบุกเข้าไปดูครับ รังใหญ่รังเล็ก เห็นรังแล้วพี่น้อง นี่ครับ ทำขบมาแล้วครับ เราไม่รู้ว่าอยู่ต่ำอยู่สูงครับ อาจจะอยู่ต่ำเพราะว่าเราจะอาจเหยียบได้ เราต้องทำขบมา กันไว้ครับ จะแตกมาโดยที่ไม่มีขบจะยุงครับ ลุยเลย รกเหลือเกิน สวยดี สวยโอ้ย โอ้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  โอ้ย ว้าย จับหลุนเราเข้าเดียวกันครั้งแรกครับ น้ำใหญ่ๆเลยครับ สวยๆ ถือว่าไม่ใหญ่เท่ารังแรก ตั้งกล้องครับพี่น้องอีกสักครู่ โอเคครับ ปาดเลย มีด ถึงไหมครับพี่น้อง สวยดี เกสรครับ เกสรครับ ข้าวโพดดอกยา ดอกมัน กำลังออก เยอะเลย ประมาณครับ1 โลได้ครับประมาณ ครับช้ำๆครับ ยังครับขอครับ ย่าง สวยๆเลย โอเคไปครับ หาที่เก็บที่รถครับ ไป โอเคครับพี่น้อง โอ้โห มิม มาที่รถ มาที่ตะกร้า มิมหนึ่งลังครับ วาง เอาหน่อย แป๊บนึง หัวหน้ำลังแรกครับ สวย หัวหน้ำลังสองครับ โอ้โห แจ่มเลยครับ ว้าว เบาๆ เกสรขายได้ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลืมหรือเปล่าครับ เขาทักมาอยู่ เกสรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะละเอาได้ เขาจะได้หรือยัง เลิกเอาหรือยัง เกสรครับ เดี๋ยวค่อยทักไปอีกทีนึง รังสวยๆครับ รังแรก ใบไม้รองครับ เดี๋ยวจะติดกัน เพื่อความนุ่มด้วย ปุ๊บ เดี๋ยวเลย ใส่เกสร โอเค ครับ วางตรงขอบ สองรัง มิมอีกหนึ่งรัง เพื่อความนุ่ม ใส่ไปเพื่อความนุ่ม พอครับพี่น้อง เดี๋ยวคลุมผ้ากลับบ้าน หลังจากหายหลายวันครับ คือว่าเจอตัว เจอตัวนี่บินไปจากดอกข้าวโพดแบบบินไปหลายรังครับ บินไปหลายทิศ เจอวันนี้ก็สามรังครับ ตีได้แค่สองรัง อีกรังหนึ่งเป็นผึ้งใหม่ครับ ก็เราก็เห็นบินไปหลายรัง เราคิดว่าไม่มีรังเดียวครับ บินไปหลายทาง ก็ต้องค้นหาทุกป่าครับ นานๆออกทีก็ต้องค้นเลยครับ บุกเลย เรายังไม่รู้แหล่งที่ผึ้งสามารถอยู่แบบ อาจจะอยู่ต่ำอยู่สูง พอครับ สองรัง มิมหนึ่งรังวันนี้ ไปครับ เดินทางครับ เดี๋ยวจะคลุมผ้ากลับบ้าน หลังจากไม่ได้ออกล่าหลายวัน ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ